อันนี้เป็นการล้าง DPF นะ อันนี้เราใช้น้ำยาของ Liqui Moly นะ เป็น Liqui Moly Pro Line นะ อันนี้ก็คือ เรากำลังใช้ตัวนี้เพื่อทำการ cleaning ตัวที่เป็นท่อกรองที่อยู่ด้านในนะ ก็ต้องกรอกตัวนี้ไปเป็นเวลา 15 นาที นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสารที่ดันเอาคาร์บอนออก เดี๋ยวพอ 15 นาทีแล้ว เราก็จะใส่ตัวนี้คาร์บอนก็จะไหลออกมาอีกปลายอีกทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ อันนี้คือล้าง DPF หรือ Diesel Particulate Filter ตอนนี้ก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการ burn นะ burn ฝุ่น เราก็มาดู คาร์บอนที่ออกด้านหลังนะครับ อันเนี้ย เราสังเกตว่า burn ฝุ่นธรรมดากับใช้น้ำยา แล้วมา burn ที่หลังเนี่ย ฝุ่นคาร์บอนเนี่ยจะออกมามากกว่า ออกเป็นไอเลย ครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการล้างด้วยน้ำยา Liqui Moly DPF แล้วเนี่ย เราก็ burn ด้วยซอฟต์แวร์ หลังจากนั้นเราก็มาทำการขับ เพื่อ burn ออกให้หมดนะ แรงดันของที่กระปุกดักไอนะ หรือเราเรียกว่า DPF filter เนี่ย ก็อยู่ที่ 0.2 psi นะตอนเครื่องเดินเบา การคือตัวเลขต่ำๆเนี่ย psi แรงดันต่ำๆเนี่ยหมายถึงว่ามันโล่ง นะยิ่งเป็นศูนย์เลยเนี่ยก็คือโล่ง แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขสูงๆเนี่ยแสดงว่ามันตัน นะ เราก็จะวัดจากค่าตัวนี้ว่ามันโล่งหรือยัง ตะกี้ 0.2 ตอนช่วงเดินเบานะตอนนี้พอเราแตะคันเร่งเนี่ยขึ้นมา 2 psi
เริ่มน้อย
เริ่มน้อย หมายถึงว่าเริ่มโล่งขึ้น เดิมทีเนี่ยของรถคันนี้ขึ้นเป็น 10 psi นะฮะ นี่ก็โอเคนะครับคือดูจากแรงดันแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะตันมากมายเหมือนเดิม ตอนนี้ควันก็เริ่มลดลงแล้วครับออกเยอะครับ ก็ใช้ไปได้อีกสักแสนโลครับแสนโลน่าจะล้างสักทีนึงอะผมว่า นี่ฮะแรงดันเนี่ยฮะพอยีแตะคันเร่งนี่ครับ นี่ครับ Pressure Diesel Particulate Filter Pressure Sensor นะอันนี้หน่วยเป็น PSI
อัตราเร่งมันดีขึ้น
ดีไหม
อัตราเร่งดีขึ้น เร็ว
อัตราเร่งก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย 4
เป็นเร่ง
5 5.2 6 โอ้
105
105 6 PSI ครับสูงสุด ไม่ได้150อ่ะ105เนี่ยร้อยละ
150
พอแล้ว วิ่งด้วยความเร็ว150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงดันสูงสุดอยู่ที่6ก็น่าจะรับได้แล้วนะครับ